คุณครูวีรศักดิ์เชิญนั่งเลยนะครับคุณครูป๊อกครับ นักเรียนนั่ง พับเพียบครับ ครับ นักเรียนครับ พวกเราได้อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา ตั้งแต่ ระดับชั้นอนุบาล ระดับชั้นมัธยม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งหรือป หนึ่ง ยาวมาจนจบชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม บางคนใช้เวลา อยู่กับคณะครู นะครับ สิบปี สิบสองปี นะครับ นักเรียนมองดูคณะครูทุกท่านนะครับที่ อบรมสั่งสอนพวกเรามานะครับ ตั้งแต่เล็กตั้งแต่อนุบาลป หนึ่ง ป สอง ป สาม จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในการศึกษานะครับ กว่าจะจบ คุณครูต้องใช้ความพยายามอย่างมากนะครับใช้ความรู้ความสามารถ และ ทักษะต่างๆนะครับเพื่อที่จะบ่มเพาะสอนพวกเรา นะครับใช้ทั้งแรงกายแรงใจ นะครับ เพื่อที่จะสอนพวกเราให้ สามารถ เป็นคนดีของสังคมนะครับมีความรู้ ติดตัว วันนี้พวกเรา อยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองแวงและได้สำเร็จการศึกษา นะครับ ก็จะมีบางคนบางครั้งบางคราว ที่พวกเราได้ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ ได้ล่วงเกินคณะครู ท่านผู้อำนวยการ และ พ่อแม่ผู้ปกครอง วันนี้ด้วยเหตุนี้นะครับจึงมีพิธี ขอขมากรรมเพื่อไม่ให้เป็นบาปติดตัวกับพวกเรา นะครับเพื่อที่พวกเราจะได้มีความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่ ของพวกเราสืบไป ครับในลำดับถัดไปนะครับจะเป็นพิธีขอขมากรรม นักเรียนพนมมือขึ้นครับ ตั้งนะโมสามจบ พร้อมกันนะครับ เฉพาะนักเรียนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามคุณครูนะครับทุกคนพนมมือขึ้นนะครับ คณะครูพนมมือด้วยนะครับ อาจาอาจริเย ปมาเทนะ ทวารตเย นะกะตัง สัพพัง อปราทัง ขมตุเมพันเต ทุติยัมปิ อาจาริเย ปมาเทนะ ทวารตเย นะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมตุเมพันเต ตติยัมปิ อาจริเย ปมาเทนะ ทวารตเย นะกตัง สัพพัง อปราทัง ขมตุเมพันเต กายกรรมสาม อันนี้ให้เฉพาะนักเรียนพูดนะครับ พวกเราพนมมือรับนะครับ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประมาทพลาดพลั้ง ทำผิดต่อคณะครูอาจารย์ ผู้บริหาร นักการภารโรง พ่อแม่ พ่อแม่ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอให้คณะครูอาจารย์ ผู้บริหาร นักการภารโรง พ่อแม่ผู้ปกครอง ได้โปรดยกโทษ ให้อภัย แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่เป็นบาปติดตัว ตั้งแต่ตอนนี้ไป พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอสัญญาว่า จะเป็นลูกที่ดี ของพ่อแม่ เป็นลูกศิษย์ที่ดี ของคณะครูอาจารย์ เป็นพลเมืองดี ของประเทศชาติ และเป็นเพื่อนที่ดี ของเพื่อน เป็นศาสนิกชนที่ดี ของพระพุทธศาสนา ด้วยสัจจวาจาที่กล่าวอ้างมานี้ ขอให้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีแต่ความสุข ความเจริญก้าวหน้า ในการศึกษาเล่าเรียน และดำรงชีวิต อยู่ร่วมกับสังคม อย่างมีความสุข ตลอดไปเทอญ ครับลำดับถือว่าเป็นครูที่โรงเรียนเป็นครูคนที่สองของพวกเรา ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันกับพ่อแม่ นะครับคุณครูทุกคนได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้พวกเรา นะครับ นักเรียนนำความรู้ที่ได้นะครับนำประสบการณ์ต่างๆที่เราได้ ไป ประกอบอาชีพประกอบการทำงานหรือเล่าเรียน โดยตั้งใจ นะครับ
ครับอย่างที่คุณครู ประสงค์เนาะได้คุยกับพวกเราไปนะครับ คณะครู ที่เคยพร่ำสอนพวกเรามานี่นะครับก็อยากให้พวกเรา เป็นคนดี นะครับให้มีความรู้มีประสบการณ์ในการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป นะครับอย่างบางครูบางท่านอาจจะ ดุด่าบ้างในโอกาส ด้วยความรักครับ ทำโทษบ้างตีบ้างสารพัดอย่างครับแต่ในสิ่งนี้ก็คือเป็นความหวังดีของคุณครู นะครับสิ่งที่ถ้าเห็นลูกศิษย์ได้ดี คุณครูก็ดีใจ นะครับภูมิใจ นะครับพ่อแม่เราก็ภูมิใจด้วย ได้เรียนต่อได้เรียนจบได้ทำงานอนาคตครับ ก็อยากให้พวกเรานั้นนะครับได้จดจำในสิ่งที่ ดีๆจบจากตรงนี้ไปอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปอะไรดีๆก็เอาไป คิดไปใช้ในประสบการณ์ในชีวิตในวันข้างหน้าของเราต่อไป นะครับเด็กๆสิ่งไหนที่คุณครูทุกท่าน นะครับเคยดุด่าเคยตีเคยทำโทษเคยอะไรนี่แหละ นะครับก็ถือว่าด้วยความรักความเมตตาพวกเรา นะครับอยากให้พวกเรานั้นได้ เป็นคนดีของสังคมเป็นคนดีของพ่อแม่เป็นคนดีของ คุณครู เป็น ผู้นำของเราจะต้องเดินทางที่เราจบจากตรงนี้ไปนะครับเราก็ต้องไปศึกษาต่ออีกหลายที่บางคนไม่ได้เรียนต่อก็ทำงานก็ไม่เป็นไรนะครับก็อยากให้ท่านมองว่า ถึงแม้ว่า เราเรียนจบไปแล้ว นะครับ จบม .สาม ไปแล้วผ่านม .สาม ไปแล้วบางคนอาจจะไม่ได้เรียนต่อนะครับหรืออาจจะมีไปทำงานหรืออาจจะมีครอบครัวเนี่ยอยู่ที่ที่ตัวเองครับนักเรียน อยู่ที่ตัวเองว่าเราจะประคองตัวเองไปยังไงต่อ นะครับ อ้าวก็น้อมรับคำที่คุณครูผู้ปกครองนะครับอวยพรให้กับพวกเรานะครับนำไปปฏิบัตินำไปใช้ นำไปคิดดูซิว่าใช่ไหม เราจะเดินไปยังไงต่อนะครับหลังจากที่ ได้รับคำ อวยพรได้รับคำ ต่างๆแล้วนะครับก็ก็ลองนำไปคิดดูนะ